เก้าอี้ที่มากมายในวันนี้นะคะ ที่เห็นอยู่เต็มไปหมดในห้องประชุมเนี่ย ฝ่ายอาคารสถานที่ก็ได้จัดเตรียมสำหรับการประชุมผู้ปกครองในวันพรุ่งนี้ ผู้ปกครองอย่าลืมมานะคะ อย่าลืมโดยเด็ดขาดเลย พรุ่งนี้จะได้พบกับ คุณครูประจำชั้น ได้พบกับหัวหน้าฝ่ายต่างๆ ได้พบกับผู้อำนวยการวิทยาลัย เพื่อที่เราจะทำความเข้าใจกันว่าลูกหลานที่เรียนหนึ่งคนนั้นทำอย่างไรจะประสบความสำเร็จในชีวิต จบ มีงานทำ นะคะ นี่คืออาชีวศึกษา และนี่คือการจัดเตรียมเก้าอี้ไว้สำหรับผู้ปกครอง แล้ว พบกัน ในวันที่ทำความเข้าใจทุกเรื่องราวค่ะ